อันนี้เราก็มา test ปีนะครับ ส่งลูกค้าปีใหม่นะครับ เล่น 3 ยกตัวท็อปแบบมันๆนะครับ เวลาเราลองเสียงนะครับ เราไม่ลองลำโพงตู้ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เราไม่ลอง เพราะไงก็ดังดีอยู่แล้ว เราลองแค่ดอก 6 นิ้วแคปล่า ตัวบางแหลมธรรมดาคู่หนึ่งนะครับ ถ้าตู้แค่นี้เสียงออกชัด ถ้าพี่ใส่ดอกดีกัน ออกชัดกว่านี้หลายเท่าเลยครับ อันนี้ low นะครับ low low เสียง low
We are not responsible for causing any ear damage.
อันนี้เสียงกระเดื่อง
Hinayaw, volume volume.
เสียงแหลมเสียงแหลม
Hinayaw,
แหลมแหลมจัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวแหลมจัดๆยกตัวนี้นะครับ เสียงแหลมจะได้ชัดเจนครับผม อันนี้เป็นเสียงกลาง mid low นะครับ เสียงกลาง mid low เสียงกลาง mid low อยู่นี่ จะเอาเป็น mid low นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเสียงกระเดื่อง อันนี้เป็นเสียงแหลมนะครับ โอเค แล้วก็ไปลองกันเลยนะครับ ปีใหม่ลองเอาไปตัวนี้ไปลองนะ บอกเลยว่าเล่นมันแน่นอนครับ สวัสดีครับ